สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาขอบ่นตามหัวเรื่องเลย คือมีคำถามจากน้องในช่องเนี่ยถามว่าพี่พี่ทำไมพี่ไม่ทำคลิปภารกิจฤดูกาลล่ะครับ ซึ่งภารกิจฤดูกาลเนี่ยเป็นคอนเทนต์เนื้อเรื่องหลัก1ใน2คอนเทนต์ที่เหลืออยู่ของ RoV ในปัจจุบันนะ ซึ่งช่องพี่เนี่ยทำเนื้อเรื่องเป็นหลักก็ต้องทำคอนเทนต์พวกนี้ใช่ไหมอยากจะบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่ทุกคน ก่อนอื่นถ้าหากใครสนใจ playlist ภารกิจฤดูกาลที่ทำมาตลอดก็เข้าไปดูได้เลยมีหลายคลิปมากๆ อย่างที่บอกโดยปกติเนี่ยพอซีซั่นใหม่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องภารกิจฤดูกาลประจำซีซั่นส่วนใหญ่ก็จะมี 4 ตอนใช่ไหมเขาจะมีเวลาในการปล่อยออกมา พอครบ 2 ตอนแรกเนี่ยพี่ก็จะทำคลิปก่อน 1 คลิปใช่ไหมดังนั้นใน 1 ซีซั่นก็จะมี 2 คลิปเหมือนที่เห็นกันแล้ว แต่ปัญหามันเกิดที่ซีซั่น Florentino ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดบั๊กทุกคน ถ้าใครไปดูเนี่ยตอนที่ 1 กับตอนที่2อะเนื้อหาด้านล่างที่เป็นบรรยายไทยอะมันซ้ำกัน ส่งผลให้พี่เนี่ยไม่สามารถทำคลิปออกมาได้เนี่ยลองดูดิตอนแรกอ่านไปอ่านไปอ่ะตอนแรกโอเคพอตอน2เฮ้ยทำไมเนื้อหามันคุ้นๆเอ้าซ้ำบั๊กนี่ว่าซึ่งปัญหานี้เนี่ยที่ออกมาบ่นมันไม่ได้เกิดครั้งแรกนะ2ปีที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหานี้จากภารกิจฤดูกาลตอนที่ 3 ที่ 4 ของบีแจนข้อความบรรยายไทยข้างล่างเนี่ยมันดันไปซ้ำกับภารกิจฤดูกาลของเฮเลนก่อนหน้า คืองงไปอีก ซึ่งจริงๆเนื้อเรื่องบีแจนโคตรน่าสนใจเลยนะ คือปูมาตอน 1 ตอน 2 ดีตอน 3 ตอน 4 เราเห็นรูปเห็นอะไรเนี่ยเออสนุกแน่นอน เอ้าสรุปว่าเนื้อเรื่องด้านล่างไม่รู้ จบก็ไม่ได้ทำดังนั้นเหมือนในคลิป RoV Q&A ที่บอกแหละ พอเห็นแค่รูปอะพี่ก็จะได้แค่มโนว่าบีแจนเนี่ยไปเจออะไรที่บ้านเกิดตัวเองแทนที่ว่าจะมี detail บอก ซึ่งการ take action ในตอนนั้นเนี่ยตัวพี่เองก็พยายามจะ feedback ไปทาง Garena rov Thailand Facebook เนาะแบบทั้งพิมพ์คอมเมนต์ทั้งโพสต์หน้าเพจอะไรอย่างเงี้ยแบบบอกว่าเออให้ GM เนี่ยช่วยแก้ช่วยดูหน่อยได้ไหมสรุป 2 ปีผ่านไปก็เหมือนเดิมเนี่ยดูดิไม่ได้รับการแก้ไข ดังนั้นกลับมาที่เนื้อเรื่องบั๊กของฟอร์เรนในปัจจุบันอีกภารกิจฤดูกาลเนาะก็ทำใจแล้วแหละว่า Official เนี่ยคงไม่แก้แน่นอนปล่อยไว้แบบนั้น ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็มาย้ำว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ที่ Official เนี่ยทำตามบริษัทแม่ที่ไต้หวัน คือที่ไต้หวันมันมีของเราก็แค่แปลมาแล้วทำแต่ว่าพอมันเกิดปัญหาและด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยคนน่าจะสนใจน้อยมั้งดังนั้นก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลย ถ้าจากเหตุผลในอดีต 2 ปีไม่แก้เนี่ยคิดว่าบัคฟอร์เรนตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่แก้อยู่ดีเว้ยดังนั้นคลิปนี้ก็มาตอบคำถามแล้วกันนะว่าทำไมคลิปภารกิจฤดูกาลฟลอเรนติโนในปัจจุบันเนี่ยปี 2015 เดือน 6 ตอนนี้ยังไม่ออกมาสักที ซึ่งเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะพี่พอสรุปได้นะเขาเอาเนื้อเรื่องเก่ามาขยายว่าแบบตอนที่แอสซิดกับฟลอเรนติโนออกเดินเรือใช่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่เสียดายไงเราไม่ได้รู้ detail ละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนไหน 1 2 3 อย่างเงี้ยเหมือนที่บอกเนาะคลิปนี้ก็มาบ่นกันหน่อยนะว่าทำยังไง ก็คอยติดตามนะว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรอีกวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ